สวัสดีครับ ผม LK Auto นะครับผมวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ กับงานรีวิวนะฮะชุดแปลงหน้า Fortuner GR ใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับผมตัวนี้แปลงมาจาก Fortuner ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับผมมาในสีดำนะครับ สองหนึ่งแปด นะครับผม จัดเต็มแบบ ทั้งคันเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นตัวไฟหน้านะครับแบบ Dual Projector Lens นะครับแบบใหม่นะครับผมที่มาพร้อมกับตัวคิ้วไฟสีดำนะครับ ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะครับ รับกับตัวกระจังหน้านะครับ สีดำนะฮะที่มีโลโก้เรดาร์ part อะไหล่แท้แบบนี้มาให้ด้วยนะครับด้านล่างเป็นช่องลมนะครับผมดีไซน์เฉพาะ GR Sport นะครับผม มาพร้อมกับตัวอกด้านล่างสีดำนะฮะแล้วก็ตัวโลโก้ GR สีดำนะครับ แสดงความเป็น เอกลักษณ์ของ GR นั่นเองนะครับผมตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมขนาดใหญ่เลยนะครับ มีขีดตรงกลางนะฮะเพิ่มความสปอร์ตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมไฟตัดหมอกแบบใหม่นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับหัวเซ็นเซอร์นะครับแบบเหมือนจริงนะครับผม สำหรับตัว GR นั่นเองนะครับผมไฟเลี้ยวด้านล่างนะฮะทำงานควบคู่กับไฟหรี่นะครับเวลากลางคืนนะครับผมไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ sequential light นะครับผม ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับผมในส่วนของด้านข้างนะครับ เพิ่มเติมก็จะเป็นตัวคิ้วล้อนะฮะที่เป็นคิ้วล้อสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผม ทั้งสี่ล้อเลยนะครับผม มือเปิดนะครับ part อะไหล่แท้นะครับ สีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับผมทั้งสี่ประตูเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะครับ อ่า Fortuner GR นะฮะพร้อมลิ้นด้านล่างนะครับ ที่เป็นอ่าลิ้นของ GR Sport ใหม่นะครับผมก็จะมีตัวไฟท้ายนะครับผม ที่มาในโปรโมชั่นด้วยนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายพร้อมกับคิ้วท้ายที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ไฟท้ายใหม่จะเป็นแบบไฟเลี้ยวแบบ sequential light ด้วยนะครับ วันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมไฟถอย แอล อี ดี ด้วยนะครับผม ด้านบนจะเป็นสปอยเลอร์นะฮะ ทรงใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับสำหรับตัว Fortuner GR โดยเฉพาะเลยนะครับผม ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์สองชั้นแบบนี้นะครับ ท่านใดที่ มี Fortuner ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ ก็สามารถที่จะเอาเข้ามาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับผม ไฟเลี้ยวก้านกระจกแบบ sequential light นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมนะฮะ ระบบ Blind Spot นะครับ เป็นระบบ แจ้งเตือนมุมอับสายตาตรงก้านกระจกด้วยนะครับผม ท่านใดสนใจที่จะแปลงหน้าหล่อๆแบบนี้นะฮะ เป็น Fortuner GR หรือ Fortuner Legender นะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะฮะ พูดคุยโปรโมชั่นกับทาง LK Auto ของเราได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ